เราจะทำกุ้งเต้นนะจ๊ะ ดูค่ะ กุ้งเราสดๆกำลังเต้นดองแดงดองแดง วันนี้เชฟมาจากไอร์แลนด์เดี๋ยวมันบอกเองครับ นี่ชูรสเนี่ยไม่ต้องใส่เยอะใส่สักช้อนหนึ่งก็พอ เดี๋ยวรสชาติกุ้งหมดนี่ chili powder รู้จักไหม chili powder เนี่ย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  chili powder เนี่ยใส่ไปเราต้องใส่คือช้อนหนึ่งก่อนเผื่อมันเผ็ดเนี่ยเท่ปะครับ อันนี้ก็ข้าวคั่วนะข้าวคั่วข้าวคั่วภาษาฝรั่งบอกว่าคั่วข้าว <laughs> เดี๋ยวก็ลงไปน้ำปลาร้ามายังลูกน้ำปลาร้ามาน้ำปลาแดกเด้อลูกน้ำปลาแดก เดี๋ยวเอาน้ำปลาแดกมาที่นี่ หมดก็เอา อ่า ตรงอุ้ยน่าทานมากเลยกำลังเต้นกันอยู่กันดีพอดีมันโดนพอดีเพิ่นโดนบักนาวมันก็เต้นกองยองแกง ใส่ตำหูหั่นอันนี้เรากำลังหั่นหอมนะหอมซอย เอ้ยอย่าเพิ่งเต้นอย่าเพิ่งเต้นเราไม่ต้องใส่เยอะหรอกเดี๋ยวมันไม่แซ่บ ใส่ให้เป็น มาตรฐาน
โชว์ปลาร้าหน่อยพี่
ผู้สนับสนุน
เขาไม่สงวนอีกลิขสิทธิ์เลย โอเคนะ ปลาร้าต้องเขย่าไหมเขย่าขวดก่อน มันจะได้เป็นค็อกเทล ค็อกเทลกุ้งปู โอเค เดี๋ยวเค็ม ใส่ประมาณเอาไม่ต้องกะ ทีนี้ก็ปิดฝา ฝาแล้วแล้วก็เขย่า มาเร็วๆเขากำลังเขย่าแล้ว ถือฝาบนเลยลูก ได้แล้วทีนี้ก็อ้าว dancing โอ้ยโปวดแต่ละ ไม่ต้องต่ำเสียเวลาล้างโคก โอ้ยหอมขนาดเลยลิด โอ้ยกินอยู่เมืองนอกเดี๋ยวโอ้ยบ่มีน้ำล้างซื้อเด้ เสร็จแล้วรอให้นิ่งสักหน่อย เปิดฝาโอ้ยน่าทานเห็นไหม วันน่ะ เรียบร้อยค่ะ <laughs> เมนูพิเศษค่ะ โอ้บ่อยากผักเลย โอ้ผักพริกเป็นก็เผ็ดแต่